สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีนักเรียนที่เรียนจากคลิปทุกคนนะคะสําหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการสอนวันพฤหัสบดีที่10กุมภพาพันธ์2565นะคะให้นักเรียนไปหยิบแบบฝึกทักษะภาษา,าเลมสีส้มมาเลยนะคะแบบฝึกทักษะภาษา,าเลมสีส้มนะคะแล้วก็เปิดไปหน้า138นะคะเปิดไปหน้า138ค่ะอ่ะก็จะเป็น การฝึกการใช้ภาษานะคะข้อที่1โจทย์บอกว่าขีดเส้นใต้คําวิเศษในประโยคนะคะขีดเส้นใต้คําวิเศษในประโยคและบอกว่าขยายคํากริยาคําใดขยายคํากริยาใดนะคะอะขีดเส้นใต้คําวิเศษและบอกว่าคําวิเศษนั้นไปขยายค, Stanford, คํากริยาคําไหนนะคะ 1. ข้อที่1เครื่องจักรสารสวยเหลือเกิน เครื่องจักสารสวยเหลือเกินคำวิเศษคือคำว่าเหลือเกินนะคะเหลือเกินอะไรเหลือเกินคะอะไรเหลือเกินคะสวยใช่ไหมคะคำวิเศษคือคำว่าเหลือเกินเหลือเกินไปขยายคำว่าสวยสวยเหลือเกินก็คือสวยมากนะคะเพราะฉะนั้นคำกริยาขยายคำกริยาก็คือคำว่าสวยนั่นเองนะคะ คำว่าเหลือเกินเป็นคำวิเศษไปขยายคำว่าสวยซึ่งเป็นคำกริยานะคะต่อไปข้อที่สองฤดูนี้ลมพัดแรงนะคะฤดูนี้ลมพัดแรงคำวิเศษคือคำว่าแรงอะไรแรงคะลมแรงหรือว่ามันพัดแรงพัดใช่ไหมคะพัดแบบแรงนะคะเราต้องแปลคำวิคำกริยานะคะคำวิเศษคือคำว่าแรงแรงไปขยายพัด ขยายคำกริยาคือคำว่าพัดนะคะต่อไปข้อที่3ยี่หวานอนหลับแล้วคำวิเศษคือคำว่าแล้วนะคะแล้วอะไรแล้วคะนอนหลับใช่ไหมคะซึ่งนอนหลับเป็นคำกริยานะคะ,ะคำว่าแล้วขยายคำกริยาคือคำว่านอนหลับนั่นเองต่อไปน้าอธิบายชัดเจน นาะอธิบายชัดเจนคำวิเศษคือคำว่าชัดเจนอะไรชัดเจนคะอธิบายใช่ไหมคะอ่าอธิบายค่าขยายคำกริยาคือคำว่าอธิบายต่อไปข้อที่ห้าสินค้าร้านนี้ราคาถูกมากคำวิเศษคือคำว่ามากนะคะนักเรียนขีดคำว่ามากอะไรมากคะถูกใช่ไหมคะอ่า ราคามันถูกถูกแบบไหนถูกแบบมากๆเลยนะคะขยายคำกริยาคือคำว่าถูกต่อไปพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดคำวิเศษคือคำว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้เป็นไงคะพรุ่งนี้ขยายคำกริยาคือคำว่าเปิดนั่นเองนะ,ะขยายคำกริยาคือคำว่าเปิดต่อไปข้อที่เจ็ดก้านดอกไม้ยาวเฟย้อยนะก้านดอกไม้ยาวเฟย คำกริยาเอ้ยคำวิเศษคือคำว่าเฟื้อยนะคะอะไรเฟื้อยคะยาวความยาวมันยาวแบบเฟื้อยเลยนะคะยาวเป็นคำกริยานะคะขยายคำกริยาคือคำว่ายาวข้อที่แปดแม่ของยี่หวาขยันที่สุดนะคะแม่ของยี่หวาขยันที่สุดคำวิเศษคือคำว่าที่สุดอะไรที่สุดคะขยันใช่ไหมคะขยันขยายคำกริยาคือคำว่าขยันนั่นเอง ที่นี้นะคะคาสั่งเลือกคําวิเศษเติมลงในช่องว่างของประโยคให้มีความหมายนะคะเลือกคําวิเศษมาเติมลงในช่องว่างนะคะข้อที่หนึ่งนกเขาขันเสียงเสียงอะไรคะเสียงแรงเสียงไพเราะเสียงเร็วเสียงสนุกสนานชา้าๆเบาๆหลายอย่างชุลมุนเมื่อไรอย่างเต็มใจนกเขาต้องขันเสียงไพเราะใช่ไหมคะอ่ะก็ขีดคาว่าไพเราะแล้วมาเติม นะข้อที่2เดินจุดจุดจุด,จดหน่อยโรงเรียนจะเข้าแล้วโรงเรียนจะเข้าแล้วเดินแบบอะไรหน่อยคะเดินช้าช้าหน่อยปะไม่ใช่จะเข้าแล้วต้องรีบๆใช่ไหมคะเร็วๆอ่ะเร็วๆอ่ะไม่ใช่รีบๆนะอ่ะเร็วๆนะคะก็ขีดคําว่าเร็วๆออกต่อไปข้อที่3ลมพัดจุดจุดจุดจนทําให้ต้นไม้ลม้มลมมันพัดแบบไหนอ่ะจนทําให้ต้นไม้ลม้มพัดแบบ แรงใช่ไหมคะอ่านนักเรียนก็ขีดคําว่าแรงออกข้อที่สี่เพื่อนเพื่อนช่วยกันไปเตะฟุตบอลอย่างเอ้ยช่วยอนะชวนนะคะเพื่อนเพื่อนชวนกันไปเตะฟุตบอลอย่างเตะแบบไหนครับเตะฟุตบอลเตะอย่างสนุกสนานนะคะข้อที่ห้าในตําบลน,นี้มีสินค้าจําหน่ายในตําบลน,นี้มีสินค้าจําหน่ายยังไงคะหลายอย่างใช่ไหมคะอ่าข้อที่หก น้ำแข็งอธิบายให้ลูกค้าฟังฟังแบบไหนคะฟังแบบอย่างเต็มใจนะคะน้ำแข็งอธิบายลูกค้าฟังอย่างเต็มใจอธิบายแบบเต็มใจนะนักเรียนก็ขีดเต็มใจรถทัวร์เล่นมาจอดจุดๆ,ๆที่หน้าร้านของเราเล่นมาจอดช้าช้านะคะ,ะลูกค้าเดินไปซื้อของกันอย่างอย่างยังไงคะ ชุลมูลโอเคไหมคะข้อที่9้าฉันใช้แปรงเล็กๆถูจุดๆเล็บจนสะอาดถูแบบไหนคะถูเล็บถูแบบเบาๆนะคะข้อที่10จุดๆจะมีงานศิลปะหัตกรรมนะคะคำพิเศษคือคำว่าเมื่อไรอ่าคำสุดท้ายแล้วโอเคนะคะอะทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคัดลายมือนะคะนักเรียนก็ฝึกคัดลายมือให้สวยงามนะคะ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะจะทำให้ลายมือนักเรียนสวยขึ้นนะพยายามเขียนให้ลายมืออ่านออกนะคะอ่านออกบบรรจงนะคะอ่ะก็อย่าลืมนะคะหลังจากที่ทำแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ไปเมน้นเมนนะคะเม้นส่งใต้โพสต์ Post ของคลิปนี้นะคะ ก็ตั้งใจทำนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ